มุมมองมิจฉาชีพสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เวลาที่เราได้รับการติดต่อจากหน่วยงานดังๆว่าเราได้รับสิทธิประโยชน์หรือได้รับเงินจากหน่วยงานราชการธนาคารหรือบริษัทเอกชน อาจจะติดต่อมาด้วยการโทรหรือส่งจดหมาย คุณผู้ฟังต้องระวังนะคะอันตรายมากเพราะข้อความเหล่านั้นอาจจะส่งมาจากมิจฉาชีพค่ะ ช่วงมุมมองมิจฉาชีพวันนี้เราจะพูดถึงมิจฉาชีพที่ปลอมตัวมาในรูปของหน่วยงานค่ะมาหลอกประชาชนให้จ่ายเงินโอนเงินหรือกดลิงก์ต่างๆและสุดท้ายคุณแทบหมดเนื้อหมดตัวนะคะตำรวจเรียกกลุ่มนี้ว่า Fake Agency หรือมิจฉาชีพที่ปลอมมาในรูปของหน่วยงานค่ะ
อันนี้ถือว่าน่ากลัวจริงๆนะคะอุ๊เขาว่ามันเนียนมากๆใช่ไหมคะ
ใช่พี่อุ๋ยลองฟังเรื่องของเคสตัวอย่างของเราวันนี้นะคะ สมมุติชื่อของเธอว่าคุณวอเธอได้รับสายโทรศัพท์จากไลน์ที่ชื่อว่า PEA Thailand
นี่มันชื่อของหน่วยงานการไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ปลายสายก็บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าแต่ปลอมนะคะ ตอนนี้ทางการไฟฟ้ามีโครงการเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้าให้เป็นระบบดิจิทัลค่ะจะช่วยประหยัดค่าไฟได้และลูกบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยแต่การไฟฟ้าจะเปลี่ยนมิเตอร์ไฟอันใหม่ให้ฉะนั้นคุณลูกบ้านก็จะได้เงินค่าประกันมิเตอร์อันเดิมคืนเป็นจำนวน 4,200 บาท พี่อุ๋ยคะถ้าเจอแบบนี้คิดยังไงฮะ
ก็คิดว่าดีสิคะโอ้โหจะให้บริการถึงบ้านแถมยังได้ตังค์อีกต่างหาก
ค่ะคุณพี่คุณวอก็คิดแบบเดียวกันนี่แหละค่ะเธอก็เลยตอบตกลงทีนี้ปลายสายนะพอโจรรู้ว่าเธอสนใจก็บอกถ้าอย่างนั้นช่วยเพิ่มเพื่อนใน LINE ก็คือ LINE PEA Thailand นี่แหละค่ะเสร็จแล้วโจรก็ส่งลิงก์มาให้เธอดาวน์โหลดโดยโจรบอกนะคะว่าอันนี้เป็นการลงทะเบียนขอรับเงินคืนนะครับระหว่างที่รอการดาวน์โหลดนะคะโปรแกรมจะใช้เวลาประมาณ10นาทีพี่เชื่อไหมโจรที่ปลอมตัวมาเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยก็ชวนคุยสอบถามเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ที่บ้านอยู่กันกี่คนค่าไฟเดือนละเท่าไหร่มีแอร์กี่ตัวเป็นการสร้างความคุ้นเคยค่ะแล้วโจรก็บอกว่าเนี่ยถ้าติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าดิจิทัลแล้วนะค่าไฟจะถูกลงมากเลย ทีนี้ไฮไลท์สำคัญตอนนี้เลยค่ะ ระหว่างขั้นตอนการดาวน์โหลด โจรก็จะบอกให้คุณวอเธอทำการเปิดกล้องสแกนใบหน้าและแจ้งหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลัก จากนั้นโจรก็ทำทีเป็นว่าเอ๊ะ ถ้าเราจะโอนเงินค่าประกันมิเตอร์คืนให้คุณจะโอนทางไหนดีนะเธอก็บอกหมดสิฮะบอกเลขบัญชีธนาคารให้คนร้ายเรียบร้อยเลยค่ะ
โอ้โห แบบนี้ใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่าเสร็จโจร <laughs> ทั้งกดลิงก์ดาวน์โหลดแถมยังสแกนใบหน้าให้เบอร์บัตรประชาชนแล้วก็แถมเบอร์บัญชีธนาคารครบเลยค่ะ
ครบค่ะเบิกได้เลยนะคะหลังจากนั้นเธอก็ได้ SMS ข้อความจากธนาคารแจ้งเข้ามาที่มือถือแต่ขอโทษธนาคารไม่ได้บอกว่ามีเงินโอนเข้า 4,200 นะแต่ธนาคารบอกว่ามีเงินโอนออกจากบัญชีของคุณ 119,000 บาทหมดเกลี้ยงบัญชีเลยค่ะคุณวอเธอก็ตกใจมากนะคะอ้าวฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยฉันไม่ได้กดอะไรแอปธนาคารเฮ้ยอะไรเธอก็เลยติดต่อกลับไปที่ไอ้ไลน์การไฟฟ้าที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ ปลายสายติดต่อไม่ได้แล้วคนร้ายบล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไอ้เจ้าคุณโจรมิจฉาชีพพวกนี้มันทำงานไวมากเลยนะอุกรณีนี้ก็คือตอนที่เธอพลาดไปกดรับลิงก์เนี่ยก็เลยเป็นการเปิดทางให้พวกมันสามารถเข้ามาควบคุมโทรศัพท์ของคุณวอแล้วก็โอนเงินออกไปได้เลยร้ายมากๆค่ะอุคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้มีการหลอกลวงแบบนี้คือไม่ใช่อ้างเฉพาะหน่วยงานการไฟฟ้าเท่านั้นนะคะมิจฉาชีพตอนนี้กำลังเล่นใหญ่ไฟกระพริบค่ะคุณผู้ฟังคะมีปลอมเป็นหน่วยงานราชการแทบจะทุกกระทรวงค่ะ ยิ่งถ้าช่วงที่แบบมีการจ่ายภาษีนะก็จะหลอกว่าเป็นสรรพากรคุณโอ้โหเข้ากับยุคสมัยแล้วก็ให้เราเนี่ยกดลิงก์เพื่อที่จะขอรับคืนภาษีหรือว่าหลอกว่าเป็นธนาคารเป็นบริษัทต่างๆ ถ้าเป็นอันที่คุณผู้ฟังจำนวนมากเจอกันแบบเกือบทุกวันนะคะดิฉันว่าก็คือมาอ้างเป็นบริษัทขนส่ง ขณะนี้พัสดุของคุณนำจ่ายไม่สำเร็จให้กดลิงก์เพื่อที่จะดูข้อมูลใครเผลอกดก็เสร็จโจรใช่ไหมคะพี่
อันนี้พี่เจอทุกอาทิตย์เลย
จริงดิ
และยังจริงค่ะและยังมีข้อสังเกตอีกอย่างนะคะคนร้ายพวกนี้มักจะใช้ Line OA หรือว่า Line Official Account นะคะเป็นชนิดที่ไม่ได้ยืนยันตัวตนคือเป็นแบบใช้ฟรีค่ะขอบอกเทคนิคการสังเกตให้คุณผู้ฟังนะคะขอให้คุณดูตรงหน้าด้านชื่อ Line นะคะจะมีสัญลักษณ์เล็กๆเป็นรูปโล่สีเทาค่ะอันนั้นอันตรายนะคะสีเทาคือแบบไม่ยืนยันตัวตนแต่ถ้าเป็นของหน่วยงานจริงจะเป็นรูปโล่สีเขียวนำหน้าชื่อซึ่งต้องผ่านขั้นตอนยืนยันตัวตนค่ะ ข้อสังเกตอีกอันคือคนร้ายมักจะใช้ชื่อบัญชี ID Line ที่สะกดไม่เหมือนชื่อทางการของหน่วยงานคืออาจจะมีเขียนผิดไป1ตัวอักษรหรือเพิ่มคำไป1คำซึ่งถ้าคุณผู้ฟังไม่สังเกตให้ละเอียดรอบคอบมีสิทธิ์โดนได้ง่ายๆเลยค่ะและคนร้ายก็มักจะส่งลิงก์เว็บไซต์ให้เรากดดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันโดยไม่ผ่าน App Store หรือ Play Store พอเราหลงกดติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วเขาก็จะขอให้เราเปิดแอปกรอกข้อมูลต่างๆรวมทั้งให้สแกนใบหน้าซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่อันตรายสุดๆเพราะคือการให้ข้อมูลส่วนบุคคลของเราไปกับโจรค่ะ
โดยสรุปนะคะคุณผู้ฟัง สิ่งที่คุณควรทำและห้ามทำมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรก ไม่ควรหรือห้ามกดลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะคะที่อ้างว่าเป็นหน่วยงานส่งมาไม่ให้กดเลยนะคะข้อ 2 ห้ามติดตั้งแอปพลิเคชันที่อยู่นอก App Store หรือ Play Store ของระบบโทรศัพท์ค่ะและข้อ 3 ห้ามสแกนใบหน้าบนแอปพลิเคชันใหม่ๆแปลกๆที่หน่วยงานปลอมพวกนี้ส่งมาห้ามเด็ดขาดนะคะและสิ่งที่คุณผู้ฟังควรจะทำก็คือควรจะตรวจสอบข้อมูลให้แน่ใจว่าสิ่งที่ปลายสายกำลังบอกมานั้นน่ะมันเป็นหน่วยงานจริงหรือเปล่ามันใช่หน่วยงานรัฐไหมหรือว่ามันปลอมหรือเปล่าเอ๊ะจริงๆหน่วยงานนี้เขามีบริการแบบนี้ไหม วิธีการหลายคนอาจจะบอกฉันจะไปรู้ได้ไงใช่ไหมคะวิธีการก็คือ search ค่ะตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ของหน่วยงานให้แน่ใจก่อนที่คุณจะไปกรอกข้อมูลอะไรหรือง่ายที่สุดคุณผู้ฟังที่มีลูกๆหลานๆคุณเรียกลูกหลานมาถามเลยให้เด็กๆช่วยดูช่วยตรวจสอบนะคะและสุดท้ายถ้าพลาดนะ รู้ตัวว่าเอาแล้วฉันโดนโจรควบคุมโทรศัพท์แล้ว วิธีทำที่จะแก้มีดังต่อไปนี้นะคะ รีบปิดการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ที่เชื่อมต่อปิดเครื่องถอดซิมแล้วใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งกดแจ้ง1441ค่ะเพื่อขอระงับบัญชีธนาคารด่วนที่สุดเลยนะคะก็อาจจะเป็นการที่จะพอยับยั้งความเสียหายได้บ้างค่ะ
ทุกวันนี้มีมิจฉาชีพอยู่รอบตัวจริงๆค่ะ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และวิธีการโกงไปเรื่อยๆ เป็นภัยออนไลน์ใกล้ตัวทุกคนมากนะคะ
เพราะฉะนั้นเราทุกคนจะต้องไม่รับไม่คุยไม่คลิกไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนค่ะแค่นี้คุณก็จะรอดปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ มุมมองมิจฉาชีพสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์